ข้อ 15 นะครับ เกินครึ่งทางแล้วเนาะแบบเดียวจบเพราะวันนี้ไม่ยากนะครับ โจทย์ไม่ยากมาก 15 นะครับ ภาพที่เอาภาพจริงเกิดจากเลนส์นูนจบครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องแสงแน่นอนเรื่องเลนส์เนี่ยโอ้โหพูดมาสักขนาดนี้นะฮะเกิดภาพจริงนะครับ ที่เกิดจากเลนส์นูนนะครับ ความยาวโฟกัสเป็น f นะครับ ทดเวลาเราเจอโจทย์นี้ก็อย่าลืมนะครับ เราทราบแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเลนส์กระจกพี่เน้นย้ำค่อนข้างบ่อยนะครับ เรื่องของสมการเวลาใช้งานนะครับ มันเรื่องเครื่องหมายสำคัญมากนะครับ อะไรเป็นบวกเป็นลบนะครับ ต้องแทนที่ถูกต้องนะครับในกรณีนี้ก็ทดไว้เพื่อเตือนใจเลยก็ได้นะครับเช่นว่าพอพูดถึงเลนส์นูนความยาวโฟกัส f แทนบวก f นะ อย่าลืมนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่มีอะไรมากมาย มีขนาดเป็น m เท่า เป็น m เท่าก็เป็นอะไรครับ บวก m เท่า นะครับ เป็นภาพจริง อ้าวถามเช็ค concept เร็วๆครับ มีมวล m เท่า ถ้าใหญ่ เป็น m ตัวนี้มากกว่า 1 ขึ้นมา คือใหญ่กว่าของเดิม แปลว่าวัตถุอยู่ที่ระยะอะไรครับ ตอกดิกตอกดิกตอกก็คือระยะจะอยู่ที่ ระหว่าง f กับ 2f ใช่ไหมครับ จากอะไรครับ จริงเล็กจริงเท่าจริงใหญ่ infinity เสมือนใหญ่ใช่ไหมฮะ นั่นเองนะครับ อันนี้ทวนเร็วๆนะฮะ โจทย์ถามอะไรครับ หาระยะภาพก็คือหาว่า s ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ อ้าวก็ไล่สมการดูเล่นๆอ้าวเดี๋ยววาดรูปก่อนก็ได้นะครับ <laughs> จะได้สบายใจนะครับ เราบอกว่ามีเลนส์นูนนะครับ ความยาวโฟกัส f นะครับ บวก f แล้วเขาก็บอกว่าเกิดภาพขนาดเป็น m เท่าของวัตถุจริง ระยะภาพเป็นเท่าไหร่ โอ้วาดยากเหลือเกินนะฮะ ก็ ขออย่างน้อยเวลาเนี่ยเจอโจทย์ ถ้าวาดอะไรไม่ได้จริงๆก็ เลนส์มีรูปเลนส์ขึ้นมาสักหน่อย จะได้รู้สึกได้ว่าได้วาดรูปแล้วนะฮะ สมการมีอะไรบ้างนะครับเอาทวนเล่นๆเลยแล้วกันนะครับ ก็มีตั้งแต่สมการชุดแรกใช่ไหม1ส่วน f แล้วกัน1ส่วน s บวก1ส่วน s dash ใช่ไหมครับ แล้วก็มีที่เป็นกำลังนะครับ i ส่วน o ก็คืออะไรครับ ขนาดภาพส่วนด้วยขนาดของวัตถุใช่ไหมหรือระยะภาพส่วนด้วยระยะวัตถุ หรือว่าระยะท่า s dash ลบ f ส่วน f เท่ากับ s แบบหนึ่งนะ แล้วก็ f ส่วนด้วย s ลบ f นะครับ วิธีการจำนี้ง่ายๆลบ f ลบ f ไอใครจะลบ f หรือข้างบนข้างล่างนะครับ ก็ดูง่ายๆ ดูจากตรงนี้ใช่ไหมอย่าง s prime อยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนของไอ้นี้ก็จะเป็น s prime ลบ f get ไหม <laughs> ไม่รู้ get หรือเปล่าแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นวิธี trick การจำเล่นๆของตัวเองนะครับ เพลินอีกแล้ว <laughs> ไม่มีใครทักเพราะว่าคนดูน้อย <laughs> ลืมไม่ใช่สิเขาพูดถึงอะไรระยะภาพของ s prime โอ้ย นะครับผิด ระยะภาพ โอ้ย เราก็เพลินนะ ไม่มีใครทักด้วยนะครับ เพราะไม่มีคนดู <laughs> นะครับ เราก็กุศาห์ตากวาดตามองมีใครจับผิด เนี่ยพี่ชอบอ้องอย่างเงี้ย คือพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ชอบผิดอะไรแบบนี้ คือพี่จะบอกว่าเอาจริงไหม ครั้งแรกที่พี่ทดอ่ะ พี่ทดแบบนี้เลย <laughs> เพลินอะไรก็ไม่รู้ เวลาเจออะไรง่ายๆ แล้วก็ สติแตกนะครับ โอเค ถูกแล้วนะครับนี่ย้ายมาก็จะกลายเป็น mf บวก f แบบนี้นะครับ โอเคไหมโอเคไหมนะครับ ก็ดึงตัวร่วม s prime เบื่อตัวเองจริงเลยนะฮะ นะครับ ตอบ